สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับช่องนางเอกฟินแลนด์อีกแล้วจ้ะต่อจากคลิปที่อันรีวิวผักเนาะจ้ะเนาะนั่งรีวิวผักเสร็จแล้วก็พากันได้ทำอันแนวกินมาจ้ะนี่จ้ะห้องนั่งน่ะเป็นก้อยตับหวานจ้ะก้อยตับหวานน้อยๆเนาะพี่เราบ่กินน้ำนั่งก็สิกินคนเดียวแล้วก็มีตำบักหุ่งกับต้มไข่พุ่นน่ะจ้ะเบิ่งดูจ้ะพี่น้อง เป็นเอาข้าวปุ้นมาลงบ่แต่ว่านั่งบ่มีข้าวปุ้นนั่งบ่ได้กินหรอกจ้ะผักสะเดานั่งลวกไว้เบิดจ้ะนั่งแบ่งกับพี่เพิ่นพี่เราเอาสามนั่งเอาสี่บ่พี่แม่นมันมีเจ็ดเนาะเราเอาสามนั่งเอาสี่จ้ะนั่งกันลวกไว้แล้วนั่งก็จะเอากลับบ้านนะจ้ะของเราเราพ่อได้กินเรากินของนั่งก่อนมื้อนี่จ้ะน้ำรองคอเฮากินจากผักกับเฮาก็เยอะแยะเลยจ้ะผักกับก็เยอะแยะเลยพุ่นน่ะอันถุงนี่หอบมาแตาบ้านเลยจ้ะถุงนี่หอบมาแตาบ้านมาจ้ะมากินน้ำนั่งกันนี่แซ่บๆคือเก่าอะล่ะกินน้ำแดงรองคอกันนะพี่น้องกินน้ำแดงรองคอคักเฮ็ดคือๆดอกเฮ็ดหน้าตาคือๆแต่ว่าบ่พอเฮ็ดลิ้นแล้วลิ้นอีกอืมสารพัดสะเดาเดาดากนั่งน่ะผักสะเดาเดาดากจ้าไปขึ้นเอาอยู่ต้นอยู่หัวหน้านี่นะคะพี่น้องเลิกเรียนเราไปขึ้นเอาเนี่ยซิมมันรู้มันขมเหมือนกันปะอืมอันนี้โรคห่อนท้องวาบเลยค่ะพี่น้องขาแม่ท้องตายไว้แล้วเดี๋ยวเขาไหม้ค่ะแบบที่นี่พี่น้องเป็นแต่แซ่บแต่แซ่บเนี่ยอันตับหน่อยๆมีตั้งแต่เครื่องบนนั่นเลยมันบ่หนักคือมือใส่มือมันค่อยคักใส่มือหยุมออกกับพี่น้องอืมเป็นบอกคือนั่งบาล่ะแล้วก็ส่งมาแต่ย่ามได้จนว่ามาหอนถ้าจนดำเบิดในมันอืมกินคือเก่าจ้ามันตะอ่อนพักครับพี่น้องเอ้ยหัวโป่งหัวปีมีเบิดไปมันยกสวนมาเลยมือนี่อืมผักสะระแหน่สะระแหน่ให้ถูกที่ถูกทางมันจะอร่อยถ้าสะระแหน่ไม่ถูกทางมันไม่อร่อยอืม อืม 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 คนไม่มีฟันกินผักอ่อนๆ
แซ่บปาก ชิมอันนี้ให้พี่จีแซ่บยัง
กินผักกินผักซี่เล่าเฮาจ้ะ
ชิมที่อร่อยยัง
เออบ่ซิมบ่อร่อยก็สิห่อมาบ้านดอก
เออ
เพิ่นให้ซิมเฮาสิห่อขิงดองจ้ะพี่แล้วดองขิง ดองไปกินนั่นเดี๋ยวน่าสิดองห่อไปกินกับไส้กรอกอยู่ อืม อืมมันจะกินหลายอย่างเนาะ ได้กินมาหลายหรอกแต่ว่าผักหลายหลายพี่น้อง อืม มันก็ได้แล้วเนี่ยดองกี่วันละ
ห้าแล้วมั้ง
มันได้แล้ว <coughs> บ่ <coughs> โอ้ย โทษแล้วกับพี่น้องแหกคอ คุยตำบักหุ่ง
เป็นมันเปาะ
บักพริกเนี่ยตำใช้สองรอบนี่ค่ะมันว่าเผ็ดมันแดงก็ซื้อ ข้ามไม่ยังจ้ะพี่น้อง ผักสะเดาเดาดาก เดาฟ้าปีนเลย แซ่บ ผักซี่เกาเฮาอยากกินผักซี่เกาเฮาให้เบิดก่อนนี่ผักซี่ซื้อมาใหม่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่อืม พี่แล้วก็บ่กินน้ำหน้าพวกกระดอได้บักผักกระเดาเนี่ย เราหยำมาเลยว่ามันแข็งเราเถ่าแล้ว
ถูกมาหลายขาดเชื้อ
อืม
อืมอืม
อืม โชคดีค่ะพี่น้อง สุขสันต์วัน หยุดค่ะ ครับ หมายพวงก่อนเฮือลืม
ถั่วลันเตา
ถั่วลันเตา ว่าเป็นถั่วลันเตาอบกรอบแล้วค่ะถั่วลันเตาสด คุยกับตำบักหุ่ง มะเขือเทศเข้าไปค่ะพี่น้อง
แซ่บ
กินมามันโลกสิถล่มทลาย ม้วนมันเข้าไปแซ่บ แต่ว่าแซ่บมันมาแซ่บเพราะแต่ว่านั่งน่ะแซ่บ
แซ่บปาก ทั้งแซ่บทั้งแซ่บ
แต่ว่านั่งน่ะแสบปากอยู่เพราะว่านั่งมันอมมันน้ำยาบ้วนปากให้มือเศร้าของสินะจ๊ะ บ่อมน้ำยาบ้วนปากกันไปใส่ผ้าปิดปากเหม็นขี้เขียวเจ้าของ แซ่บแซ่บ อืม
พี่เพิ่ง
ซุป
พี่เพิ่งเอาขนมเส้นใส่ปลากสติมมื้อมื้อเช้า
ผักสะเดาซุกนาไปคืนนี้ครับพี่น้องกับมันมา ขึ้นแล้วมาแซ่ตัวตู้ฟิตไว้เฮา บักคงบักเกลือมันโอ้ยบ่อึด คำมันมาคำมันบ่มากก็ คือคือเก่าล่ะ อืม
ถ้ามันมากวัดหนาพี่เอาโซมมา
อืม แล้วอันนี้ก็แบ่งเอาดิ มันก็ยัง
เฮ้ย อันนี้ไปไว้ก็เธอกล่องได้แบบนั้นยกมาจบไปเอามาใส่ไว้เวลาเราอยากแกงเฮ็ดแกงหน่อไม้กัน
เพราะหนูก็ยังไม่ทำกินหนูก็เอาไปกินกับส้มตำเฉยๆเพราะว่า
เธอก็ทำกินทุกวันจะเอาไปเถอะของพี่เวลาพวกเธอไม่มาพี่ก็ไม่ได้กินหรอก
ถั่วงอกเขาก็มีในทางใต้อยู่นะ แต่เอาบ่เอาดอกท่านี้ก็พอละ อยากจะกินตำฮงอยากจะกินก้อยตับหวานโลภมากโลภะอีหลี อืม คือครับ อืม นายดำเบิร์ดนะพี่น้อง
ตอนโอ้ตอนใหญ่แท้
อย่าเบ้าเจ้าของเป็นคนซอย เบ้าก็ได้ เพิ่นซอยเองครับพี่น้อง นั่งซอยนั่งสิมาแปรแบบนี้
มาให้คนอื่นเขาสคนอื่นเขามีฟันเนาะใหญ่เลยเขาไม่ตีแล้ว
อืม
นี่ไม่มีฟันแต่เขาเนาะ
อืม นี่เด้อพี่น้องผักกระเดาดอกซับนี่นะพ่วมแซ่บเนี่ย ดอกกำลังสิบาทนะโอ้ยแซ่บ อืม หุบมันลงไป เฮ้ยหมองดินใหม่ อืม เบิร์ดบุรพาพี่น้องเนี่ย แซ่บกับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นั่งกับเจอัน นี่แหละจ้ะ ได้ก้อยตับหวานสู่พี่น้องเขากินนี่ละแต่ว่ามันจะเป็นคลิปที่ยาวโพดนั่งกับเจอัน ขอจบไปเพียงแค่นี้ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนางเอกบ้านไหนที่นางยังไม่ได้ไปหรือว่านางไปซ่าก็อย่าฟ้าวน้อยอกน้อยใจคันนางว่างแล้วนางก็สิตอบสิไปหาไปเยี่ยมทุกบ้านเลยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า